แซ่บแซ่บอีหลีเห็นบอกมีไส้กรอกเลือดเหรอครับแม่โอ้ยนะที่เป็นเลือดใช่ไหมแม่
ใช่เผ็ดนิดนึงถั่วลูก
ถั่วต่อ
ตักทานเลยนะคะ มุกดาหารถ้าไม่ทานร้านนี้ไม่ถึงมุกดาหาร
คิดเยอะจะไม่กล้ากิน
เอาช้อนคนละใบ
ดีครับแม่ผมมาถึงมุกดาหารแล้ว
กระเพาะมีตับมีไส้อั่วแล้วก็มีไส้ตันนะ
นุ่ม
ทำไมตัวจริงอ่อนๆทำไมดูในหนังทำไมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ลิ้นหมูนี่ก็น่าจะครั้งแรกนะไม่เคยกินเคยกินแต่ลิ้นวัวอร่อยมากแม่ มันนัวเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานนิดๆอร่อย
แค่นั้นแหละ นี่คือแม่ขายของต้องการแค่นี้
ใช่ ข้าวเกรียบไข่หมูยอเคยกินแต่แบบที่ไม่ใช่กรอบๆแต่นี่คือของแท้เวียดนามต้องเป็นอย่างนี้ครับหรือว่ามันดัดแปลง
ไม่ของแท้เลย
มีอยู่แล้วแต่ว่าต่างจังหวัดเขาจะไม่มีแบบกรอบ
ของแบบนี้เลย
แล้วว่าขายมานานแล้วเป็นแบบต้นตำรับ20 ปีแล้ว
ขายที่เนี่ย
ขายที่ตรงตลาดเนี้ย
ตรงนี้
ตลอดเลยนั่งตรงนี้ตลอดมา20 ปีแล้วโหสุดยอดชิมเลยเดี๋ยว อร่อยครับ
ร้าน
อร่อยมาก
ชื่อร้านปากหม้อชายเดียว
ปากหม้อชายเดี่ยว ตลาดราตรีจังหวัดมุกดาหารต้องมาไม่ได้พูดเอาใจนะมันได้แบบความกรอบๆด้วยนุ่มด้วยแล้วไข่ก็ดีรสมันไม่ได้จัดมากนะต้องเติมน้ำจิ้มถ้าอยากได้รสจัดแต่ผมว่าไม่ต้องเติมอ่ะมันรสแบบเบาๆดีแต่ว่าอร่อยกินง่ายนี่ขนาดผมอิ่มแล้วเนี่ยแล้วยิ่งกินกับหมูยอยิ่งอร่อยอ่ะมันเข้ากันมากเลยรสหมูยอมันให้รสเพิ่มขึ้นมานิดนึงแบบ ให้ความเค็มจากหมูยอขึ้นมานิดนึง เยี่ยมครับ นี่นะจากที่เมื่อกี้จะไม่กิน กินข้าวมาแล้วตอนนี้จะหมดจานแล้วครับอร่อยจริงไม่ได้โม้อันนี้ไม่ได้โม้เลย เกลี้ยง เกลี้ยงขนาดเพิ่งกินข้าวมาเกลี้ยงจานเลยอร่อยจริงไม่โม้อันนี้คือยอมรับเลยครับ ลุงสุดยอดมากครับขอบคุณครับ อร่อยมากเกือบไม่กินแล้วเมื่อกี้เดินผ่านไปแล้วเดินย้อนกลับมาทนไม่ได้ต้องลองชิมเพราะว่ามีที่นี่ที่เดียวมีแค่ที่จังหวัดมุกดาหารนะถ้าเป็นแบบแผ่นกรอบแบบนี้เขาเรียกว่าข้าวเกรียบไข่หมูยอมันจะกรอบๆไม่เหมือนที่อื่นครับถ้ามามุกดาหารห้ามพลาดร้านนี้แบบ1,000,000%มาอีกแล้วอะไรครับผม
พี่สาวฝากมาให้ครับ
พี่สาวฝากมาให้ร้านส้มตำขอบคุณครับขอบคุณครับเพิ่งกินข้าวเกรียบไข่หมดส้มตำมาอีกแล้วชาวมุกดาหารนี่โหเลี้ยงดีจริงๆขอบคุณครับนะชิมส้มตำหน่อยไม่น่ากินข้าวมาเลย แซ่บแซ่บอีหลีไม่อยู่รอฟังเลยคำชมเลยไปซะแล้ว บอกนะเครื่องติดแล้วเครื่องติดอีกรอบกินต่อ มายังไงก็มา สัญญาแล้วว่าจะกลับมาเมื่อกี้ขอไปเดินเล่นก่อนกลับมาแล้วครับเป็นร้านเด็ดของมุกดาหารถ้าไม่ได้กินคือไม่ถึงใช่ไหมแม่แม่มีอะไรให้ผมกินบ้างเนี่ย
ตามรายการเลยลูกอ่านป้ายมีป้าย
อ้าว ครับผม
ป้าย
แม่จะขายพวกเครื่องในใช่ไหม
ใช่ ยำไส้ตันก็อร่อยนะคะ ลวกจิ้มก็อร่อยมากค่ะ
ยำไส้ตัน นี่คือไส้ตัน
จ้าไส้ตันจ้า
นี่คือไส้ตันครับ
กินเผ็ดได้ไหมลูก
เห็นบอกมีไส้กรอกเลือดเหรอครับแม่ไส้กรอกเลือดนี่ไส้กรอก
เขาเรียกไส้อั่วค่ะ
ไส้อั่ว คือเป็นทุกส่วนของวัวเลยเหรอแม่แม่ขายทุกส่วนของวัวของหมู
หมูค่ะไม่ใช่วัว
อ๋อทุกอย่างคือหมูหมดเลยทุกอย่างของหมูเครื่องนงเครื่องในเลือด
เป็นไส้อั่วเวียดนาม
ลองต่อไม่น่ากินข้าวมาเลย น่าจะมาตลาดข้าวเกรียบต่อส้มตำเดี๋ยวมาปิดที่นี่
อันนี้อั่วเวียดนามนะคะ
โอ้ยนะที่เป็นเลือดใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
วันนี้เลือดสดๆเลยเหรอแม่
จ้าอันนี้เป็นเลือดแปลงที่ว่าจะทานอยู่นี้
ฮะ
เลือดแปลง
สั่งด้วยเหรอ
ดิบสั่งแล้วค่ะ
สั่งไปแล้ว
ไม่ทานไม่ถึงนะคะลูกต้องทานนะคะ
จานนี้ไม่ทานไม่ถึง
จ้า ปรุงเลือดแปลงอันนี้ปรุงให้ทาน แล้วก็โรยพริก เผ็ดนิดนึง ใส่ถั่วเยอะๆจะได้น่าทาน
โห แม่เอาแผ่นนิดเดียวแม่เอาแผ่นนิดเดียว
ตามไปด้วยถั่วลูก
ถั่วต่อ
ตักทานเลยนะคะตักทานเลยนะคะ
เรียบร้อย
พร้อมเสิร์ฟจ้ะ
ไปแม่นี่แม่ สั่งให้เราเลยเหรอ
ใช่จัด
เมนูเด็ดจัดให้เลย
อาหารใช่ใช่
แม่รู้ไหมผมเพิ่งทานข้าวมา
ใช่เอาจานเล็กพอ
เพิ่งทานอาหารเย็นมาเสร็จปุ๊บเมื่อกี้ทานข้าวเกรียบเวียดนามด้วยเสร็จปุ๊บต่อส้มตำด้วย
จ้ะ ที่จริงนะมาหาแม่ก่อนน่าจะกินของแม่ก่อนอ่ะแล้วทำไมต้องไปกินของคนอื่นก่อนต้องกินของแม่ก่อน
ใช่ เมื่อกี้ไม่น่าทานข้าวมาก่อน ไม่ตอนแร กกะเดินเล่นเฉยๆกะไม่กินข้าวเลยนะเมื่อกี้
เห็นไหม
กะมาเดินตลาดเล่นๆแล้วว่าปิดท้ายร้านแม่ไง
ค่ะ ค่ะ
จะกินร้านแม่ร้านเดียว
ใช่
ปรากฏทนไม่ไหว
ใช่แม่รู้อยู่ว่า
มุกดาหารตลาดอาหารเยอะมากเลย
ใช่ แม่รู้อยู่ว่าถ้าหนูไปตรงโน้นนะหนูต้องไปกินของเขาเพราะว่าอาหารบ้านเราอร่อยมากทุกร้านจะอร่อยมาก
แล้วก็มาร้านนี้คือห้ามพลาด
ใช่
ยังไงจะไปร้านไหนก็แล้วแต่
ใช่
แต่ร้านแม่นี่ห้ามพลาด
สุดท้ายต้องมาจบ
จบที่ร้านนี้
ใช่
ห้ามมาหลัง 2 ทุ่มนะ
มามุกดาหารถ้าไม่ทานร้านนี้ไม่ถึงมุกดาหาร
แน่ผมกำลังจะถึงแล้วตอนนี้ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วผมอยู่ประมาณนครพนมทานของแม่เสร็จปุ๊บถึงมุกดาหารเลย
ตอนนี้ ใช่
โอเค
ถูกต้องค่ะ
จัดไปครับแม่
ถูกต้องถูกต้องไปนั่งเลยค่ะ
ไป ทำใจก่อน
คุณแม่บอกว่าตักแล้วก็เข้าปากไปเลยห้ามคิดอะไร
ไม่ต้องคิด
กินแบบไม่ต้องคิด
ทำใจแป๊บนึง มันคือไส้ตันเป็นใส่กับเลือดแล้วก็เหมือนปรุงรสยำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไปเลยอย่าคิดเยอะกินเลยอย่าคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะคิดเยอะจะไม่กล้ากิน
ข้าวต้มค่ะ เอาช้อนคนละใบกินข้าวต้มด้วยกันก็ได้ลูก ค่ะบีบมะนาวมะนาวหน่อยแล้วก็
ไม่เผ็ดขนาดนั้นนะมันก็เหมือนเป็นไส้แบบหนึบๆแล้วก็มีถั่ว
น่ะแค่นี้เองคนอยู่ไหน
รสถั่ว ไม่เท่าที่คิดกินง่ายเลยอ่ะ
ทำไมลูก
อร่อยนะแปลกดีแปลกดีไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลือดก็ไม่คาวขนาดนั้นโอเคเลยครับไม่เชื่อใช่ไหมกินอีกคำนี่
คนละบาท ผักแพรว ผักแพรคือตัว
ไม่เราค่ะ
ไม่ต้องคิดเยอะกินเลย
ตัวนี้ คือข้าวต้มเวียดนามมัน
ดีครับแม่ผมมาถึงมุกดาหารแล้ว
เออใช่
ผมมาถึงมุกดาหารแล้ว
ใช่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 
อร่อย
ทำหน้าพิซซ่ากัน
นี่เรียกว่าไส้อั่วนะครับหรือว่าไส้กรอกเลือดของชาวมุกดาหารคนเวียดนามจิ้มน้ำจิ้มนี้ จิ้มน้ำจิ้มนี้ไป มา ไม่ต้องคิดคิดแล้วจะไม่กล้ากิน นุ่ม อร่อยแม่มันนุ่มๆอ่ะ
แม่บอกแล้วไง ถ้ามาช้านิดนึงพลาดของอร่อยเลยแปลว่า
ผมมาถึงมุกดาหารรอบที่2แล้วแม่
โอ้
ถึงนี่แล้ว
ไปไหนอ่ะ
รอบแรกเมื่อกี้กินนี่ไง กินไส้ตันเนี่ยถึงแล้วนี่ยิ่งถึงเลย แปลกแต่จริง อร่อยแซ่บอีหลีแม่
แล้วก็ ชิมข้าวต้มด้วยลูกชิมข้าวต้มด้วยเออชิมก่อนชิมข้าวต้ม
ข้าวต้มครับผม ได้ครับแม่ กินข้าวต้ม
อ่าอีกรสหนึ่ง
ร้อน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 แม่เชื่อไหมผมกินข้าวมาแล้วเนี่ย แม่ครับมามุกดาหารต้องกินอะไรบ้างแบบเมนูของมุกดาหาร
ก็นี่แหละที่หนูกินอ่ะ
ขอบคุณครับ
ที่หนูกินก็คือว่าที่ผ่านมากินของอาหารเวียดนามเนาะก็ตรงนั้นแหละแล้วก็ข้าวเปียกเส้นเหนียวเส้นปลาอะไรเงี้ยเออก็เยอะแยะแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นหลักเลยนะให้แม่พูดนะแบบ
คือแต่แม่นี่ทำเกี่ยวกับพวกเครื่องในมานานแล้ว
ใช่ใช่ใช่นานแล้ว20
นานยังแม่
ปีแล้ว
20 ปีเหมือนกันอยู่ที่ตลาดราตรีเนี่ยครับ
อ่า ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ตรงนี้เลย เจ๊นางคือชื่อแม่เลยไส้หมู
ไส้หมูใช่ค่ะใช่ค่ะใช
ตอนแรกผมคิดว่าจะคาวกว่านี้นะแม่ไม่คาวผมชอบไส้กรอกเลือดมากเลยอ่ะมันนุ่มมันแบบหอมมากเดี๋ยวผมลองชิมข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้ม
่ โดน อ่าใช่ อ่าแล้ว อ่าแล้วมีพริกไทยดำเยอะตัวนั้นน่ะ อ่าฮะ โอเคไหมลูก
ข้าวมันจะไม่เหมือนของกลางเท่าไหร่แล้วมันก็มีแบบพริกๆนิดนึงหอมๆอ่ะซุปมันจะเป็นเหมือนซุปแบบ
มันไม่เป็นเม็ด น้ำต้มกระดูก
ซุปก๋วยจั๊บอ่ะซุปกระดูกชัดเจนเลยแม่
ใช่
หอมมาก
ใช่ใช่ถามว่าเพิ่มรสชาติอะไรไหมนิดหน่อยไม่เยอะแต่มันจะเน้นกระดูกเพราะว่าบ้านเรามีเขียงหมูบ้านเราทำหมู
นี่คืออะไรครับแม่ หูหมู อ๋อบ้านแม่ขายหมู
ใช่
นี่อันนี้อะไรครับแม่
เป็นกระเพาะ
กระเพาะหมู
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยผมไม่เคยกินกระเพาะเลย
ก็ ใช่ทานเลย
ไม่เคยทานเพราะว่าไม่กล้า
ทาน ใช่
เพราะว่าเขาบอกพวกเครื่องในนะถ้าเกิดว่าเจอร้านไม่ดีไม่สะอาดนี่คือจบเลยนะแม่
ไม่ใช่ใช่จะไม่กล้ากินเลยใช่
จะเข็ดเลยอ่ะ บางทีผมเห็นแล้วผมไม่กล้ากินไงกระเพาะหมูครั้งแรกในชีวิต
ใช่ เหรอ แม่ใส่ให้มีกระเพาะมีตับมีไส้อั่วแล้วก็มีไส้ตันนะสามอย่าง
ใน ข้าวต้มเลยแม่
ใช่
โอเค
ใช่มีรวมทุกอย่าง
กินครับ
ทำไมตัวจริงอ่อนๆทำไมดูในหนังทำไมผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
แล้วแต่บทบาทแม่
<chuckles> เนาะหอม
มันหอมแบบหอม
นุ่ม
หอมนุ่มเหมือนแบบหอมหมูมากอ่ะ
กรอบกรอบนุ่ม อืม
อร่อยมากเลยแม่
อย่าให้ใครมาอีกนะเดี๋ยว แม่จะพูดเยอะนะคนอื่น <laughs>
ตามมาเลยครับตามมากินที่มุกดาหารเจ๊นางตลาดราตรีถ้ามามุกดาหารไม่มาเจ๊นางนี่คือมาไม่ถึงอีกแล้ว
อืมใช่
ผมเป็นคนที่ไม่ได้แบบกล้ากินเครื่องในมากขนาดนั้นนะ
ใช่
กินแบบแค่ basic พวกแบบตับพวกเลือดพวกอะไรพวกเนี้ยไส้กินบ้างนานๆกินทีแต่กระเพาะอะไรเงี้ยไม่กินเลยไส้ตันนี่ก็ไม่กินไม่เคยกินนี่ครั้งแรกเลยที่กินไส้ตัน
ใช่ใช่ ค่ะ อ่า หนู ต้องกินลิ้นอีกชิ้น
อร่อยมากเอามาแม่แม่ผมกินแล้วผมกินหมดอ่ะ
เพราะว่ามันหอมมากลิ้นเนี่ย
แม่ป้อมเลย
มันเหมือนกินก่อนกินก่อน
กินก่อนแม่ขายของก่อนแม่ลิ้นหมูลิ้นหมูลิ้นหมูนี่ก็น่าจะครั้งแรกนะไม่เคยกินเคยกินแต่ลิ้นวัว เออ นุ่มอ่ะดีอ่ะหอม อร่อยมากแม่
อร่อย
ลิ้นอร่อยมากเลยลิ้นหมูอ่ะ
ใช่ไหมลูก เอาอีกไหมลูก
เอาแม่มาเลยแม่ให้ผมกินแล้วผมกินหมดแล้วตอนนี้ผมบอกแล้วแม่ว่าเครื่องติดแล้ว
ครับจะเอาตังค์ก่อนนะลูก
แม่ตับมีตับมาตับมา
อันเนี้ยกินกับน้ำจิ้มนี้ปังมากพี่นิว
อันไหนพี่ลิ้นเหรอ
อันนั้น
ใช่เอออันนั้นอะคือลิ้น
นี่
เออจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มของเขาน้ำจิ้มก็คือรสแซ่บ
ลิ้นหมูจิ้มนี่ เอาให้แซ่บๆไปเลยมา เครื่องติดแล้วมา ลิ้นหมูเจ๊นาง
เวลาตอนเดี๋ยวยาช่วยได้
มันนัว ทุกรสเลยเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานนิดๆอร่อยลิ้นไม่มีกลิ่นเลยครับแม่ เครื่องในไม่มีกลิ่นเลย อร่อยมาก
นี่พี่นิวลองไส้ตันไส้ตันลวก
ไส้ตัน ไส้ตัน ไม่ต้องคิดคิดแล้วจะไม่กล้ากิน นี่กรอบๆเหมือนพวกแบบเหมือนหนังหมูอ่ะ เพราะตรงกลางมันนุ่มๆแตกดีอร่อยดีแต่ว่าชอบลิ้นมากกว่า
ชอบลิ้นใช่ไหมลูกจัดให้
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
กินเลยลูกกินเลยกินเลย
มัน
กว่าจะได้มาไม่รู้กี่ปีได้มา
ซุปกระดูกหมูมากอ่ะ
ใช่
อีกลูกซดเลยน้ำซุป
คือในเนี้ยมันเนื้อเยอะมากเลยพี่นิวลองดู
อาชิมชิมแล้วชิมแล้วชิมแล้ว
อันนี้อันใหม่ไม่ได้ใช้
ชิมเลย ไส้วัวนะเออ
ถั่วกินแล้วเอามาเอามาให้
นั่นแหละ
มาอีกแม่ผมกินมาสดน้ำเอาน้ำมา
มันต้องกินกับข้าวต้ม เออเรา
น้ำ อันนี้คือน้ำอะไรครับแม่
น้ำต้มกระดูก
น้ำต้มของมันเลย
ใช่ โอเคไหมลูกน้ำต้มกระดูก
ร้อน อร่อยอร่อยอร่อยยอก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 
<laughs>
มันหวานต้มกระดูกหมูมากแม่นึกว่าอร่อย
นึกว่าคำแรกได้ยินว่าอร่อย
ร้อน ร้อน
ร้อน
ยอกยอกอร่อยจริงอร่อยจริงแกล้งมันต้องมีมุกนี้มันต้องเล่นมุกนี้ต้องเล่น
โอเคโอเคโอเค
มันหอมกระดูกหมูมากหวานกระดูกหมูมากเลยแม่
เออดีใจที่มากินนะคือ
ผมดีใจมาก
ถ้าลูกค้าทุกคนถ้ามาร้านเรากินอร่อยนี่เราดีใจก็แค่นั้นแหละ คือแม่ขายของต้องการแค่นี้
ใช่
คือ
แซ่บอีหลี
ต้องการแค่นี้แหละ
ไส้อั่วไส้อั่วบ้าง
ไส้อั่วเวียดนามพริกไทยดำเยอะนะแม่ใส่พริกไทยเยอะแพรวต้นหอมโหระพาแล้วก็
แพรวนี่เป็นยังไงครับแม่หน้าตามัน
ผักแพรวนี่ไงนี่ไงเอา
อ๋ออันนี้อร่อยที่มันนี้อันนี้
นี่
นี่
ผักแพรวอ่า
อันนี้อร่อย
เนี่ยใส่กินใช่เขา
เวียดนามชอบกิน ผมเพิ่งไปกินอาหารเวียดนามมาใส่ผักแพรวนี่แหละกินผักแพรวนี่ชัดเจนมากผมรู้จริงอันนี้กินมาแพรวนี่เป็นยังไงครับแม่หน้าตาอ๋อเพิ่งรู้ว่า
เออกินกับข้าวต้ม ก็ ผักแพรวคือข้าวต้มเวียดนามคือก็ใส่ต้นนี้นะลูกนะจำไว้เลยนะ
มันเรียกว่าผักแพรว
ใช่ ใช่อันนี้คือของใช่
ใช่เลยใช่เลย เนี่ย
แต่เนี่ยใช่
กลิ่นมันดีมากเลยแม่
ใช่ใช่ลูกใช่ เออ
หอม
อิ่มแล้วยังกินเนี่ยดีใจนะเห็นเนี่ย
เยี่ยม เยี่ยม แม่อุตส่าห์เอาลิ้นมาให้
<laughs> ใช่ อ่า บางคนก็ชอบตัวนั้นมากบางคนก็ชอบตัวนี้มาก
สุดยอดครับแม่
โอเคถ้ามีโอกาสครับ
ขอบคุณที่ให้ผมได้ลิ้มลองรสชาติอาหาร
เออ
แบบอร่อยอร่อยอีกอย่างหนึ่งในชีวิตอร่อยมากเกี่ยวกับพวกเครื่องในโดยเฉพาะที่ชอบที่สุดนะแม่ให้เดาว่าผมชอบอะไรที่สุดแม่อุ้ย
อะไรเนาะ ดีใจ ลิ้น <laughs> ก็พูด
แม่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็พูดเนาะพูดชอบ
แม่เมื่อกี้ผมแอบบอกแม่ก่อนไงผมไม่ได้แอบบอกหมายถึงว่าผมพูดก่อนเพราะว่าแบบแล้วนี่คือแบบผมมาถ่ายไงแม่ต้องแบบคิดนิดนึงแล้วค่อยตอบนี่เหมือนเตรียมกันเลยผมชอบอะไรที่สุดแม่
ว่า จ้ะ ว่า ชอบลิ้น
อ้าว แม่ต้องเว้นนิดนึงแบบอะไรดีนะ
<laughs> เออโอเคโอเคเอา
แม่ผมกินแล้วผมชอบทุกอย่างเลยแต่แม่รู้ไหมว่าผมชอบอะไรที่สุดให้แม่เดาให้แม่เดา
เออเดี๋ยวคิดก่อนนะ
เนี่ย
เออเดี๋ยวคิดก่อนนะไอ้นั่นก็ชอบอันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ชอบอันนี้ก็อร่อยนี่อร่อยลิ้นอร่อยมากชอบลิ้น
โอ้โหถูกต้องครับแม่ครับโหเก่งมากเลยครับแม่ อย่างนี้ acting เอาออสการ์ไปเลยใช่ใช่แต่ว่าจริงๆชอบลิ้นสุดจริงแม่ลิ้นอร่อยมากอ่ะ
มันหอม
มันหอมมันนุ่มมันแบบ
ตุ๋นทั้งวัน
อร่อยมากลิ้นนี่ผมให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะ
ใช่ ใช่
เป็นอาหารโปรดผมเลยเพิ่งกินลิ้นหมูครั้งแรกในชีวิต
มันหอม
แล้วถูกใจมากกับอันเนี้ยสองอย่างนี้นี่คือว้าวมากที่เป็นไส้อั่วกับไส้ตันเขาเรียกว่าอะไรครับ
อ่า อ่าเลือดแปลงเลือดแปลง
ไส้ เลือดแปลงเลือดแปลงกับไส้อั่วเนี่ยคือแบบ
เลือดแปลงแล้วก็ไส้อั่ว
อร่อยแบบว้าวไม่คิดว่าจะขนาดนี้แต่ว่าลิ้นนี่คือที่สุดเลยสุดยอดมากแม่ข้าวต้มก็อร่อยหอมกระดูกหมู
อ่าใส่ผักแพรวเยอะๆไม่รู้ว่าหนูชอบผักแพรวต้องใส่เยอะ
อิ่ม ผักแพรวผักแพรวผักแพรวใช่ผักแพรวอร่อยใส่ผักแพรวแล้วกลิ่นมันจะหอมขึ้นมันจะแบบถึงรสมากขึ้นโอเคครับแม่ครับ
ๆครับ
ผมอิ่มไม่ไหวแล้วครับแม่
โอเค
ปิดด้วยร้านที่สุดยอดที่สุดของตลาดราตรีจังหวัดมุกดาหารถ้าใครไม่มาร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงมุกดาหาร
ร้านแม่เรา <laughs> จ้ะ
เจ๊นาง
จ้ะ
ครับผม
ค่ะ <laughs>
ขอบคุณครับ แต่จริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไป ตามสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนักแต่ว่าเป็นทริปที่มีความสุขมากทริปหนึ่งเลยเพราะว่าได้พบกับผู้คนเยอะมากๆและผมก็ไม่คิดเลยนะว่า จะมี FC อยู่ที่อีสานมากขนาดนี้ครับเอาซะผมเขินเลยโดยเฉพาะวันที่ไปเดินตลาดราตรีที่จังหวัดมุกดาหารนะผมแบบ เขินมากเลยเพราะว่าแทบจะไม่ได้เดินเลยครับแวะทุกร้านแวะทุกคนเลยคือแบบขอมาถ่ายรูปกันเยอะมากๆไม่เหนื่อยนะมีความสุขแล้วก็ดีใจที่มีคนติดตามเรามากมายขนาดนี้ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับอ่ะ หลังจากดูคลิปนี้จบแล้วยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง New Chaiyapol ของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ